สวัสดีครับ พบกับ Japan Heraculis อี พี นี้ผมจะพูดเกี่ยวกับด้วงคีมห้าชนิดที่นิยมเลี้ยงกันมากในญี่ปุ่นนะครับ มาดูกันว่าจะมีตัวที่เพื่อนๆคิดไว้หรือเปล่านะครับ อันดับที่ห้า ด้วงคีมสายรุ้ง หรือ Paracognathus muelleri ถิ่นกำเนิดอยู่ที่ออสเตรเลียนะครับ มีจุดเด่นอยู่ที่สีสันสวยงาม และมีสีสันหลากหลายสีนะครับ พัฒนามาจากสีดั้งเดิม เช่นสีแดง Super Red สีม่วง สีเขียว สี Super Green สี Dark Red และสีที่หายากมากๆตอนนี้ ผมคิดว่าเป็นสีฟ้านะครับ และตอนนี้ความยาวที่บันทึกสถิติอยู่ที่ หกสิบแปดจุดหนึ่ง มิลลิเมตร อันดับที่สี่ dorcus Antaeus โดยตัวที่นิยมนะครับ มีถิ่นกำเนิดอยู่ที่อินเดีย มีลักษณะดำเงาดุนะครับ และที่แตกต่างจากกระทิงดำที่พบในไทยคือ คีมที่ยาวกว่า หนากว่า และด้วยขนาดที่ใหญ่กว่านะครับ จึงนิยมเลี้ยงกันมากในญี่ปุ่นนะครับ โดยความยาวที่บันทึกสถิติอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดจุดห้า มิลลิเมตร อันดับที่สาม dorcus Titanus Palawanicus ด้วงชนิดนี้มีความโดดเด่นที่มีคีมยาวเหมือนเลื่อยตัดไม้นะครับ และด้วยความยาวที่ยาวที่สุดในตระกูล ทำให้เป็นที่นิยมเลี้ยงกันมากนะครับ ถิ่นกำเนิดอยู่ที่พาลาวันฟิลิปปินส์นะครับ โดยความยาวที่บันทึกสถิติอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสามจุดสอง มิลลิเมตรนะครับ อันดับที่สอง dorcus Titanus อาเจ หรือที่บ้านเราเรียกกันว่าอาเจนั่นเองนะครับ มีถิ่นกำเนิดอยู่ที่อินโดนีเซีย ลักษณะเด่นคือคีมที่หนาใหญ่ ดูดุน่าเกรงขามนะครับ เป็นด้วงที่มีตัวอ่อนน้ำหนักเยอะ ถือว่าเป็นจุดที่ดึงดูดให้มีคนนิยมเลี้ยงนะครับ โดยความยาวที่บันทึกสถิติอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเก้า มิลลิเมตร อันดับที่หนึ่งนะครับ คงจะหนีไม่พ้นโฮเป หรือ dorcus hopei binodulosus เป็นด้วงที่นิยมมากในญี่ปุ่นนะครับ อาจจะด้วยเป็นด้วงที่มีถิ่นกำเนิดกระจายอยู่ที่ญี่ปุ่นเอง ทำให้คนญี่ปุ่นนิยมเลี้ยงนะครับ ทำให้อันดับหนึ่งเป็นของเจ้าด้วงคีมโฮเปนี้นะครับ ด้วยเหตุนี้นะครับ จึงทำให้มีการพัฒนาสายพันธุ์ให้สวยงาม โดยมีสองแบบนะครับ คือแบบที่พัฒนาไปทางด้านเน้นความยาวนะครับ คือมีขนาดที่ยาวมากๆ และแบบที่มีคีมหนามากๆนะครับ โดยความยาวของด้วงที่บันทึกสถิติอยู่ที่ แปดสิบสามจุดสาม มิลลิเมตรนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับด้วงคีมที่นิยมกันในญี่ปุ่น มีตัวที่เพื่อนๆคิดกันอยู่หรือเปล่าครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ